สวัสดีครับไรเดอร์อุบลพาแวะนะครับ ผมได้แกงคั่วหอยขมใบชะพลูจากงานครัวคุณต๋อยเซ็นทรัลมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ100 เดียวนะครับ ผมอยากชิมความอร่อยนะครับ คือค่อนข้างจะหน้าตาดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำร้อนๆสดๆนะครับ ใบชะพลูเนี่ยให้เยอะมาก กลิ่นใบเนี่ยคละคลุ้งอยู่ในน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมกินตัวผักเปล่าๆนะ ตัวใบชะพลูนะครับ ไม่ขมนะ คือไปกินร้านทั่วไปครับ มันจะออกขมๆหน่อยครับ แต่ร้านนี้ก็ทำดีนะครับ ถ้าไม่ขมนี่แสดงว่าเขาล้างดี แล้วก็ล้างค่อนข้างสะอาดนะครับ แล้วคือหอย ดูหอยเขานะครับ เดี๋ยวผมชิมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ คือดี เดี๋ยวผมชิมกับข้าวอีกคำหนึ่งนะ ชิมครับ ชิมอร่อย จนถึงวันที่ 29 นะครับ ไปหาทานกันดูนะครับ ที่ครัวคุณต๋อยนะครับ แกงคั่วหอยขมใบชะพลูมีร้านเดียวอยู่ตรงกลาง100 เดียว ขออนุญาตทานต่อก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ